เลยนะครับ ผู้
วันนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนสายชำระ
แล้วก็ได้ยินเสียงตั้งแต่แรกครับ
อันนี้
จึงอุ้ม
แข็งมากท่านผู้ชมดิกดไม่ลงเลยกดแรงๆ
ได้ยินเสียงระเบิดเปิดออกไปดูเจอควันสีดำสิ่งที่ตกใจอย่างแรกเลยก็คือรู้เลยว่าไฟไหม้ก็เลยรีบอุ้มแมวแล้วก็โทรแจ้ง191เขาบอกว่า ตอนนี้อยู่ลูกอยู่คนเดียว
น้ำแรกอย่างแรกเลยค่ะไหม้เร็วมากเลย ก็เห็นคนข้างใน พาคนมีอายุแล้วก็เด็กเล็กเลยออกมา
ตัวนี้เป็นเกลียวเสียมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย
ไม่กลับบ้านกัน
ดูจะใช้ได้หรือเปล่า
หมดแล้ว
เกลียวไม่ดี
ค่ะแล้วก็ รถแบบลุกทุกที่เลยโอ้โหหลายหลายที่ค่ะปอเต็กตึง ร่วมกตัญญูแม้แต่
อยู่หรือเปล่าไม่รู้
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นอาคารกว่า ในพื้นที่ส่วนควันสูง1รายคุณผู้ชมล่าสุดคุณมะเดี่ยวไปติดตามเหตุไฟไหม้ที่อาคารบางจุดเนี่ยยังมีควันอยู่ซึ่งเพลิงสงบไปตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ กว้างแค่นั้นแค่3ไร่ตำรวจบอกว่ามีประมาณ50หลังคาเรือน เช้าวันนี้พันตำรวจเอกวิภวัฒน์สุขคุ้มผู้กำกับสน.พลับพลาชัย2บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการประเมินความเสียหายเบื้องต้นซึ่งอาคารส่วนใหญ่ไม่ใช่เครื่องไฟฟ้า แล้วบางส่วนตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าไปด้านไหนเพราะว่า
แค่นี้
เกิดเหตุซ้ำซ้อน
ง่ายมาก
คนที่3คนที่
แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมตรงนี้
ซึ่งโรงแรมเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ไม่อนุญาตให้รับการอนุญาตและตอนนี้ตำรวจเองก็จะประสานไปยังสถานทูตของ
ง่ายนิดเดียวครับทำไม่ถึงนาทีก็สำเร็จเสร็จงานแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำมาฝากเพียงเท่านี้ครับ มีประโยชน์มากมีประโยชน์น้อยก็แล้วแต่ การ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ประสบด้วยตนเองครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตัวบุคคลที่3หรือมิจฉาชีพเข้ามา